สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึง 20 ความสุดยอดของโปรแกรม Blender นะฮะ ไอ้คำว่าความสุดยอด 20 อย่างของ Blender มันคืออะไรบ้างนะ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลจาก feedback ของคนที่ชอบใช้มันมากที่สุดนะฮะ เริ่มด้วยตัวที่ 1 Grease Pencil Grease Pencil เป็นเครื่องมือในการทำ 2D Effect รวมไปถึงการวาดเส้น 2D รวมไปถึงการใส่เอฟเฟกของเส้น รวมไปถึงการลงสี เหมาะอย่างยิ่งในการสร้าง Storyboard หรือ Animation ที่เป็น 2D คนที่อยู่ในสายชอบการ์ตูน ห้ามพลาด Grease Pencil นี่ถือว่าสุดยอด แล้วก็เป็นตัวที่ว่าเป็นตัวตึงเลยนะฮะ หาคู่เทียบเหรอ ค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่า Grease Pencil เป็นระบบการทำ 2D ที่อยู่ภายใต้โปรแกรม Blender ซึ่งเป็นโปรแกรมทำ 3D ที่ เรียกว่า ระดับสุดยอดนะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็น 2D ที่อยู่ภายในโปรแกรม 3D ที่สุดยอด มันย่อมได้เปรียบคู่แข่งมากมายในการที่จะเอาไป develop ทำอะไรต่อ อย่างเช่นทำ animation หรือทำงานที่มันมีความ stylize มากๆนะครับ อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 เราไปดูฮะ อันนี้ผมเรียกว่ารักมากเลยก็คือ Sculpting Tool Sculpting Tool ชุดเครื่องมือการปั้นนะ การปั้นเราจะเรียกว่าการปั้นแบบแนวปั้นดิน หรือจะเป็นการ เราจะเรียกว่าการแกะสลักก็ได้นะฮะ หรือว่าเราจะเรียกว่าการปรับแต่งโมเดล 3D ในรูปแบบที่เป็น Organic Form อย่างตัวอย่างอะไรดีก็อย่างที่ผมเคยยกไปฮะ งานที่เป็นรูปทรงธรรมชาติ งาน character นะ มันจะทำได้เก่งมาก ตัวที่ 3 modifier มันเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้เรา ใส่ความน่าสนใจเข้าไปให้กับโมเดลที่เรามีได้ เวลาเราทำ 3D เราจะเริ่มจากการทำโมเดลรูปทรงพื้นฐานใช่ไหมฮะ แต่ว่าใน Blender เนี่ยมันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เราแทบจะทุกคนจะต้องใช้ชื่อว่า modifier modifier จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยปรับเปลี่ยนรูปร่างของโมเดล ไม่ว่าจะเป็นการ smooth นะ การทำสิ่งที่เราเรียกว่า subdivision การ mirror การ boolean นะ การสร้างโมเดลมาแล้วอีกชิ้นมาตัด หรือเอฟเฟกที่เป็น ลักษณะของการซ้ำที่เราเรียกว่า array ที่เอาไว้ทำแบบนึกถึงบันไดวนก็ได้ครับ ใช้ array นะครับ นึกถึงการเรียงอิฐก็ได้ อิฐที่วางเป็นก้อนๆเนี่ยใช้ array นะครับ อันนี้อยู่ในส่วนของ modifier นะครับ ต่อไปตัวที่ 4 การทำ UV นะ เรียกว่าใครที่ต้องการจะ ไปสู่อีกระดับหนึ่ง จะพลาดเรื่องของการทำ UV ไม่ได้นะ เพราะการทำ UV จะทำให้เราทำ texture ได้ดีขึ้นนะ และบางครั้งการทำ UV จะช่วยให้เราสามารถที่จะไปทำงานในขั้นตอนอื่นๆได้ดีขึ้นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเอฟเฟกการใช้ geometry node นะฮะที่ไปยุ่งเกี่ยวกับ UV การทำ rig บางอย่างที่จะต้องมีการยุ่งเกี่ยวกับ UV ตัวต่อไป Cycle Render Engine นะครับ Cycle Render Engine จะเป็นเครื่องมือการ render ที่มีความสมจริงที่อยู่ใน Blender เป็นตัวที่เรียกว่าต้องการคุณภาพใช้ Cycle Render นานหน่อยแต่สวยนะฮะ ตัวต่อไปตัวที่ 6 ก็คือ Eevee นะตัวนี้ผมชอบที่สุด แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าใน Blender 4.2 LTS นะครับในคลิปล่าสุด ได้มีการอธิบายถึง Eevee ไว้อย่างละเอียดว่า Eevee ในเวอร์ชันใหม่นั้น มันแจ่มขึ้นยังไงบ้าง มันคำนวณแสงสะท้อนได้ มันคำนวณ Ray Tracing ได้ มันทำ Ambient Occlusion ได้ดีกว่าเดิมนะครับไปสู่ข้อ 7 ระบบ Node Based Shading การสร้าง node เพื่อจัดการ Texture รวมไปถึงแสงและเงา จริงๆแล้วมากกว่านั้นอีก เพราะว่าบางคนเนี่ยเรียก Blender ว่าเป็น Houdini น้อยนะฮะ ท่านต้องลองพิจารณาเองว่าความเจ๋งของมันขนาดไหนนะฮะ ถัดไปนะฮะเป็นข้อ 8 Animation Tool นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการทำ Animation การ set keyframe การปรับกราฟต่างๆ การใส่ modifier นะ การทำ Animation ใน Blender ก็มี modifier คือเราสามารถที่จะใส่เป็นเครื่องมือเสริมลงไป การใส่ noise เข้าไป การทำให้กล้อง สมมติเรา animate กล้องแบบนี้นะ เราอยากจะทำให้กล้องเนี่ยมันดูมีความ fluid มีความเป็นธรรมชาติ มีความ realistic เพิ่มขึ้นเนี่ย เราแค่ใส่ noise เข้าไป มันจะเพิ่ม movement การ shake เบาๆเข้าไปปุ๊บ แล้วกล้องเราจะสมจริงขึ้นมามากเลยนะฮะ คือเครื่องมือของมันเนี่ย ถือว่าให้มาแบบเต็มๆ ให้มาแบบไม่กักอะเอาไปใช้เลย อยู่ที่คุณจะเรียนรู้การใช้มันได้แค่ไหนนะฮะ ข้อที่ 9 นะ ความเจ๋งของมัน particle system ระบบการสร้างเอฟเฟกที่มีความซับซ้อน ควัน ไฟ พายุ ฝน นะ particle ลอย เศษฝุ่นลอย การคำนวณทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะ ค่อนข้างเร็ว ผมค่อนข้างชอบเลย แล้วก็field ต่างๆที่เข้ามากระทำกับ particle เพื่อจะช่วยให้ particle เนี่ยมันไหลไปใน way ที่เราต้องการเนี่ย มันทำได้ค่อนข้างดีครับ อันต่อไปก็คือระบบ physical simulation physical simulation เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่ particle system เพราะ physical simulation เนี่ยหมายถึงชุดเครื่องมือที่ใช้ในการจำลองฟิสิกส์ เช่นการชนนะการที่ของแข็งตกลงมาเป็นบล็อกๆชนกันมีการคำนวณ อันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า rigid body นะครับ เราจะมีการคำนวณอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า soft body การคำนวณพวกลองจินตนาการถึง ก้อนเยลลี่ที่ลงมาชนกัน ชนกันแล้วอาจจะไปรวมกันเป็นอะไรอย่างอื่นนะฮะ การชนนะฮะเราเรียกว่าการ ใช้ชุดเครื่องมือ Physics Simulation นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการคำนวณในส่วนของผ้า แล้วก็ในส่วนของ Fluid ด้วย ผ้าก็คือผ้า เสื้อนะทำเป็นโฆษณาเสื้อทำเป็น ผ้าที่ถูก tear ที่ถูกฉีกขาดออก หรือว่าลองนึกถึงอย่างนี้ฮะรถวิ่งไปผ้าคลุมแล้วผ้าค่อยๆ ฉีกออกตามแรงลมที่มันกระแทกเข้ามานะครับ Fluid Simulation ก็คือการคำนวณพวกของเหลวหรือแก๊สนะทำได้ทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ นะฮะไม่ว่าจะเป็นควัน ไม่ว่าจะเป็นไฟทำได้ทั้งหมดในนี้นะครับ ส่วนต่อไปอันที่ 11 อันที่ 11 Camera Tracking การทำ Camera Tracking เนี่ยผมขอรวบข้อ 12 ไว้ด้วยเลยคือ Motion Tracking Motion Tracking กับ Camera Tracking เนี่ยเราจะใช้มันสำหรับการหาข้อมูลของกล้องที่เราถ่ายงานจริง ๆ มา เพื่อที่เราจะทำ CG ลงไปในนั้น แล้วให้ CG มันเนียนไปกับ footage นั้นๆ หรือเราเรียกกระบวนการตรงนี้ว่าการทำ Visual Effect บางคนเรียกกระบวนการตรงนี้เนี่ยเรียกว่าการทำ Match Moving เพื่อที่จะเอาไปสร้าง CG ลงไปบนวิดีโอนะไอ้ตรงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญเลยครับ แล้วใน Blender เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือในเดือนหน้านะ เราจะมีคอร์ส Visual Effect in Blender นะครับ ทำมาให้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่ ขออนุญาตนะฮะ เดือนนี้นะฮะ เรามี Sculpting in Blender ที่มีการเรียนรู้เครื่องมือ Sculpting Tool ที่ยอดเยี่ยมใน Blender นะ เรากำลังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ นักเรียนเก่า 1499 นักเรียนใหม่จาก 2,500 เหลือ 2,000 บาทนะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ดังนั้นใครที่สนใจ Blender นะ อย่าลืมจัดตัวนี้ เพราะว่านี่คือโปรโมชั่นนะฮะ ได้ราคาที่พิเศษที่สุด จะไปมีโปรอีกทีหนึ่งก็คือ 12 เดือน 12 นะครับ อ่ะ ไปต่อ ข้อ 13 นะฮะ มันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า proportional editing proportional editing เป็นเครื่องมือที่เรียกว่า powerful มาก มันจะคล้ายๆกับเครื่องมือ ในการ sculpting นะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยเรามีโมเดลที่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ เวลาเราจะดึงโมเดลเนี่ยขออนุญาตอันนี้นะฮะ เราจะดึงโมเดลเนี่ย เราจะดึงที่ component ของมัน component ของมันก็คือจุด หรือ face ด้านหรือ edge edge คือขอบ เราจะดึงจาก component แต่ว่า proportional editing เนี่ย proportion เนี่ยแปลว่าสัดส่วน proportional editing หมายถึง การปรับทีเดียวทั้งก้อนเลย หมายความว่าจากโมเดลที่เป็นของแข็งแบบนี้ เวลาเราจะปรับเราปรับทีละ vertex หรือเราปรับทีละ2 vertex ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่ มันจะทำให้การปรับ vertex พวกนี้มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เหมือนกับว่ามีความ soft มีความยืดหยุ่น เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือหรือ brush ที่ดูมีความ soft มีความยืดหยุ่นเนี่ยในการดึงในการ Adjust shape ของมันโดยรวมได้ มันจะง่ายมากครับ เวลาที่เราต้องการจะดัด shape ของ อย่างเช่นโมเดลแบบนี้ที่ผมทำโมเดลดึง shape ยืดมาทางนี้ทั้งหมดจะยืดออกมาทางนี้ทันทีนะ แล้วมันไม่ใช่การ sculpting เลยนะ มันเป็นเครื่องมือที่อยู่ในโหมดของการทำโมเดล มันชื่อว่า proportional editing ใครใช้ Blender เนี่ยเชื่อได้ว่าจะชอบเครื่องมือนี้มาก ๆ ถ้าเราเทียบกับโปรแกรม Maya นะฮะ ใน Maya ก็คือ soft selection ใน Blender คือ proportional editing แต่ว่าผมชอบของใน Blender มากกว่านะการทำงานของมันง่ายกว่านะครับ ตัวต่อไปคือ vertex group หรือว่าการจัดกลุ่ม vertex เพื่อควบคุมรายละเอียดของ mesh ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ vertex ก็คือจุดที่อยู่บนโมเดล เราจะจัดกลุ่มมันไปทำไม โอ้โห เราจัดกลุ่มมันเอาไปใช้ในการ paint weight เอาไปใช้ในการทำ texture ได้ทำ shade ได้ทำ effect ได้ทำอะไรที่ละเอียดขึ้นไปได้ แต่ว่าเบื้องต้นมือใหม่อาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันหรอกครับ แต่ว่ามันเตรียมไว้ให้ท่านเผื่อท่านเก่งขึ้นนะครับ อันต่อไปก็คือ weight paint weight painting เนี่ยก็คือการกำหนดว่ากระดูกของเราจะคุมจอยอะไร weight painting เป็นขั้นตอนที่อยู่ในการ rigging นะฮะขอข้ามไปไวๆ อันต่อไปคือชุดเครื่องมือในการสร้างกระดูก bone rigging แล้วก็ skinning นะเรียกว่าเครื่องมือในการทำ rigging หรือการ set up character นั้นมีมาพร้อม และถ้าใครยังใช้ไม่เป็น Right CG มีคอร์สด้วยนะครับ Animation and Rigging in Blender เราจะใช้เครื่องมือชื่อ Rigify ในนั้น ถ้าท่านอยากรู้เรื่องนี้มาเรียนกับ Right CG นะครับในคอร์สนั้นนะครับ รับรองว่าท่านจะได้ไปแบบคุ้มๆ ทั้ง Rig และ Animate เป็นนะครับ ข้อ 17 นะฮะ ระบบ Add-on Add-on เนี่ยเป็นอะไรที่มีความน่าตื่นเต้น แล้วก็ถ้าเราสร้าง Add-on เป็น เราสามารถที่จะสร้างเงินได้ด้วยนะ เราทำ plug-in ใน Blender นะฮะ ไปวางขายใน Blender Market แล้วสิ่งที่เราเอาไปขายตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่า Add-on Add-on เนี่ยเราจะเท่ากับมันว่ามันคือ plug-in ที่เอามาช่วยเราทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น plug-in การจัดแสงนะ plug-in การ retopology นะถ้าเป็นภาษา Blender เราจะเรียกว่า Add-on นะครับ ข้อ 18 นะครับ Asset Browser มีเครื่องมือในการ browse จัดการไฟล์อย่างเป็นระบบระเบียบ ข้อ 19 คือ Shader Editor Shader Editor เนี่ยมันก็คือการปรับแต่งควบคุม Material เราจะมี node มากมายอยู่ในนั้นนะฮะ เราทำงานร่วมกับ Texture บางครั้งเราใช้ node ที่มีมาผสมกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า procedural material หรือ procedural texture นอกจากนั้นข้อ 20 นะฮะ ใน Blender เองเนี่ย นอกจากมันจะมีชุดคำสั่งที่รองรับทั้ง 2D ทั้ง 3D มันยังมีตัว Composite นะซึ่งมันใช้ได้ดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็มีมาให้ มันมีเครื่องมือในการตัดต่อ มันตัดต่อคลิปได้นะ ดังนั้นหมายความว่าในหลาย ๆ process การทำงานที่เราต้องมีการเอา footage เนี่ยมาจากโปรแกรมอื่นเนี่ย เดิมทีผมทำอย่างนี้ ผมเอา footage เข้า Premiere ผม Export ไฟล์มาเป็น Sequence นะผมเอา Sequence ไป tracking จะเห็นว่ากว่าที่ผมจะเอา Sequence ไป track เนี่ยผมต้องผ่านอีกหนึ่งโปรแกรม บางครั้งเนี่ยต้องมีการผ่านถึง 2 โปรแกรม เพื่อที่จะเตรียมไฟล์เพื่อเข้าไปในโปรแกรม 3D แต่ใน Blender เนี่ยมันจะมีตัว video editor มาให้เราเลย ซึ่งเราสามารถที่จะจบทุกอย่างได้ใน Blender อันนี้มันจึงกลายเป็นความ compact ที่มันเกินกว่าปกติที่ควรจะมีมาให้อะนะฮะ แล้วก็เครื่องมือทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถสร้างสรรค์ผลงาน 3D เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องการที่จะมุ่งไปสู่การเป็น generalist หรือว่าต้องการที่จะไปต่อยอด skill ที่เรามี Blender เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือสำหรับคนทั่วไปสำหรับฟรีแลนซ์สำหรับ generalist สำหรับคนที่อยากจะต่อยอดหรือว่าคนที่เริ่มบริษัทมองหาเครื่องมือตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีความ compact มากๆอ่ะ Blender เป็น option number one นะครับที่คุณจะเลือกใช้ และขอขายครั้งสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือนอกจากการลงเรียนที่ Right CG Right CG เรามีคอร์ส Blender ตอนนี้มี 3 คอร์สแล้ว แล้วเดือนหน้าจะมี Visual Effects in Blender คนที่ซื้อคอร์สแบบหลายคอร์สเนี่ยท่านเข้าไปดูในหน้าโปรโมชั่นนะครับ เพราะในนั้นเนี่ยจะมีการ bundle คอร์สตั้งแต่ Blender ที่เป็น Intro Bundle กับ Rigging Animation นะครับ อันนั้นชื่อ Blender Bundle ราคา 4,000 บาท ตัว Bundle ตัวใหม่ก็คือมี Intro มี Rigging and Animation มี Sculpting in Blender อันนี้ชื่อว่า Blender Complete นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษให้อยู่ในนั้น ท่านเข้าไปเช็คได้ที่หน้าโปรโมชั่น แล้วก็เนื่องจากว่า Blender เนี่ยมีเครื่องมือที่ดีๆ อีกมากมายที่รอให้เราเข้าไป explore ดังนั้นผมเนี่ยจะทำหน้าที่เข้าไปสร้างคอร์สต่างๆ ที่มันมีความเฉพาะเจาะจงลงไปในแต่ละส่วน แล้วก็เอามาให้ท่านได้เรียนกัน เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากที่สุดนะครับ วันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ